สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น switching นะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้ว บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะ เป็น switching ที่ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ ยี่ห้อ Primus นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ มีมาตรฐาน ซี อี ด้วยนะครับ ต่อไฟ แอล เอ็น ได้ตั้งแต่ ร้อยถึง สองร้อยหกสิบห้า โวลต์นะครับ Switching Power Supply นะ มีไฟแสดงผล Power On แล้วก็ไฟออกเนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้า แอมป์เลยนะครับ แอมป์ดูแล้วน่าจะ น่าจะมาตรฐานนะครับ อันนี้ว่าผมจะเอามาทดสอบต่อกับตัวนี้นะครับ ก็คือแอมป์จิ๋วนะ แอมป์จิ๋วจะต่อกับ switching ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ต่อลำโพงนะครับ ลำโพงเราก็ต่อไว้ครบเลยนะ มีดอกเบสตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ full range ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ เป็นลำโพงของ Sherman นะครับ สองดอกนะ เดี๋ยวก่อนที่จะทดสอบ จะวัดไฟตรงทางออกดูก่อนนะครับ เราใช้มิเตอร์ดิจิตอลนี่แหละ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นตัวเลขนะครับ เราวัดดูว่าไฟแบตเตอรี่ อ่า ไม่ใช่ ไฟจาก switching มันออกมากี่โวลต์นะครับ เสียบปุ๊บมันก็จะมีเสียงภาษาจีนนะครับ
进入蓝牙，等待连接。
อ่า ตัวนี้ออกมาที่ ยี่สิบสอง โวลต์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะปรับดูนะครับ ปรับขึ้นสุดได้ ยี่สิบสี่จุดแปดจุดเก้า ยี่สิบห้า แล้ว เออ ทำไมขึ้นเรื่อยๆนะ ช็อตปึ่งไหมเนี่ย อ่ะ ปรับลงมานิดนึงนะครับ ให้มันได้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ อ่ะ ปรับเบาๆนะครับ ค่อยๆปรับนะ มือเวลาเราปรับอ่ะ เหมือนมือเรา เหมือนเราเอามือจับไอ้นุ่นอ่ะ หรือสำลีนะครับ จับสำลีอย่าให้มันยุบ <laughs> อ่า ได้ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะ อ่า โอเค ตัวนี้ไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า ตัวนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้ว ไหลหยาหลินเจียเฉียงกง อะไรมัน <laughs> เป็นภาษาจีนนะครับ ก็จะมาทดสอบดูเว้ย ดูว่าแอมจิวตัวนี้นะ ผมเคยทำคลิปหลายคลิปอยู่นะครับ คือซื้อมาไว้ เอาไว้ใช้งานนะ ไม่ได้มาไว้ขายนะ เมื่อทดสอบกับไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ switching ห้า แอมป์นะ นะครับ อันนี้แอมป์น่าจะแอมป์มาตรฐาน แอมป์มาตรฐานก็แอมป์เต็มนะครับ ดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง คือ switching เนี่ยมันจะจ่ายกระแสได้ดีเลยนะฮะ แต่ข้อเสียของ switching คือถ้ามันเสียมันจะซ่อมยาก เดี๋ยวเราฟังเสียงเอาเสียงอะไรดี ก็เพลง test นั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรสิทธิ์ร้องเรียนนะครับ
蓝牙连接成功。
อ่ะ ออกละเห็นไหมครับ เอาเพลงของใครดี ของเฮียบุญเลิศแล้วกันนะครับ ลองเปลี่ยนเพลงดูนะครับ เพลงอะไรไม่รู้เนี่ย อย่าบอกว่าหมอลำนะ
จากดินแดนอีสานถิ่นบ้านเกิด แหล่งกำเนิดลำกลอนซิ่งสตริงอีสาน เป็นสมบัติอันล้ำค่าแต่โบราณคือตำนานลูกหลานสืบสานมา
ดูโวลต์นะ อ่าสิ่งที่พบก็คือ กระแสตกเลยนะเวลาเราเปิดดังๆนะครับ ดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มาทดสอบเราก็ไม่รู้หรอกว่าโวลต์มันมีปัญหาหรือกระแสมีปัญหานะครับ อ่า นี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบห้า อ่าผมเปิดเสียงนะ เล่นเสียงเพลงนะครับ เราก็เล่นเสียงเพลงปึ๊บ เสียงเพี้ยนเลย อ่า switching มีปัญหาอยู่นะครับคือจ่ายกระแสได้ ได้น้อยอ่ะคือเวลาที่โหลดก็คือ Amplify มันขยายเสียงขับไปดังๆเนี่ยโวลต์ตกเลยคือถ้ากระแสมันจ่ายได้น้อยโวลต์ตรงนี้จะตกแต่ไฟไม่พอนะครับเดี๋ยวจะแกะดูว่าอะไรมันเสียนะครับ ตัวนี้ ซ่อมให้ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทดสอบคือซ่อมเสร็จก็วัดโวลต์โวลต์ได้ก็คือปล่อยเพิ่งจะมาทดสอบวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ทำไมกระแสมันออกน้อยนะครับหรือกระแสไม่พอนะ เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลยครับตัวนี้นะ พอเปิดเครื่องเสียงดังๆแล้วไฟตกนะ เอออาการมันก็แปลกดี กล่อง switching ก็ดูหม้อแปลงมันลูกใหญ่นะฮะมันจ่ายกระแสได้เยอะแล้วก็ ปิ้นเขียวด้วยแล้วก็ C นี่ตัวใหญ่ดี C filter ไฟ สี่ร้อย โวลต์เนี่ยใหญ่ดีนะครับ ไฟต่ำ กระแสจ่ายแล้วไม่พอนะครับกระแสจ่ายไม่พอทำให้โหลดทำงานแล้ว ก็คือโหลดก็คือแอมแอมขยายนะครับ เวลาเราเปิดดังๆแล้วเสียงมันเสียงมันเพี้ยนนะ แล้วกระแสไม่พอนะ คือเท่าที่ดูเนี่ย น่าจะเป็น capacitor ตัวนี้นะครับ ดูลักษณะภายนอกนะครับ ดูใกล้ๆนะ มันเหมือนมัน มันต้องมีปัญหาแน่เลยนะมันบุบๆแล้วก็ เป็นลักษณะนูนบุบเหมือนมีอะไรกดลงไปนะครับเดี๋ยวถอดออกมาวัดดูนะ ดูสภาพนะครับ เหล็กนี่แข็งมากเลย แล้วก็ ทำดีเกินนะ แกะไม่น่าจะออก <laughs> ทำดีอะไรดีขนาดนี้เนี่ยอย่างนี้ยิ่งต้อง รีบซ่อมจะได้ทดสอบดูว่า ถ้าซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ มันจะจ่ายกระแสออกมาได้ดีแค่ไหน โดยฟังจากเสียงนะครับ ดูดิแผ่นเหล็กนะครับที่เขาใช้ระบายความร้อน ดูดิเจาะตรงนี้ไว้ยิงหมุดไว้จะถอดยังไงเนี่ย โอ้โห ต้องง้างตัวนี้ออกอ่ะ ง้างตัวนี้ออก ถึงว่านะโอ้โห อะไรนี่ ไม่มันจะทำอะไร เบ้อวังอลังการปานนี้ ดึงไม่ออก ต้องหาวิธีเดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ นี่มันจะมีสปริงซึ่งเขายิง ยิงรีเวท ยึดแล้วก็ขามันก็โผล่ออกมาแล้วก็ นะครับ ทำให้การถอดออกยากนะ ยกขึ้นก็ไม่ได้นะ ต้องเจาะแล้วไขควงเจาะ ไขควงเจาะตรงนี้ออก ยิงรีเวทออกเพื่อจะได้ยกตรงนี้ออก เป็นอลูมิเนียมหล่อชิ้นเดียวเลยนะครับตรงนี้นะ วัสดุดีมากเลยฮะ ง้างออกไม่รู้จะหักหรือเปล่าเวลายัดใส่นะ ก็เดี๋ยวผมถอด C ตัวนี้ออกมาวัดดูนะ C filter เขาเรียก C filter นะ C ตัวนี้จะกรองกระแสนะครับถ้าเกิดค่ามันลด หรือลดค่าเนี่ยค่า กระแสไฟฟ้าที่ที่ได้เนี่ยมันก็จะจะต่ำนะครับ ขอให้มันเสียที่ C เถอะมันจะได้จะได้ง่ายเพราะว่าจุดมันใหญ่นะ จุดใหญ่หมายถึงว่า มันเปลี่ยนง่ายอ่ะ ถ้าเป็นจุดอื่นเนี่ยอาจจะอาจจะใส่ใส่ยากหรือเปลี่ยนยากนะครับ แล้วก็ค้นหายากด้วย ถ้าจุดใหญ่ๆแบบนี้ก็ เวลาเราค้นหาเวลาเราซ่อมก็จะง่ายนะครับ ยังไม่หลุดนะ เนี่ยมันบวมบวมยันด้านล่างเลยนะครับ นะ มันบวมแล้วก็ด้านบนเนี่ย เดี๋ยวเราวัดค่าความจุดูนะฮะ เครื่องวัดแต่ละตัวก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวซันว่าตัวเนี้ย ซันว่าเนี่ยมองมองเห็นชัดดีนะครับ ก็ชัดอะนะ แต่ เวลาที่เราจะวัดค่าความจุนะ มันจะวัดได้ไม่เยอะแค่ร้อยไมโครฟารัด แต่ว่าตัวอุปกรณ์ที่เราจะวัดเนี่ยค่าความจุมันตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน ไมโครฟารัด สามสิบห้า โวลต์นะคือเราวัดตรงนี้เราวัดค่าความจุก็คือค่าฟารัดอย่างเดียวนะค่าโวลต์เราวัดไม่ได้นะครับ ค่าโวลต์นี่หมายถึงว่า capacitor มันทนโวลต์หรือใช้กับแรงดันไฟฟ้าได้ สูงสุดคือ สามสิบห้า โวลต์ ตัวนี้วัดได้ถึง สอง มิลลิฟารัดหรือว่า สองพัน ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยววัดดูนะครับ ค่าก็จะขึ้นช้าอยู่นะครับ ขึ้นมาที่ นะฮะลดลงมาเรื่อยๆ ศูนย์จุดสี่ มิลลิฟารัดก็คือ สี่ร้อย ไมโครฟารัดนะจาก หนึ่งพัน เหลือ สี่ร้อย เราเรียกสีแบบนี้ว่ามันลดค่าแต่จริงๆสภาพมันแล้วน่า ดูสภาพมันแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนดูนะครับพันไมโครฟารัดสามสิบห้าโวลต์ ตัวนี้พันไมโครฟารัดห้าสิบโวลต์นะครับ แต่ตัวอ้วนๆหน่อยนะ ตัวอ้วนแต่เตี้ย <laughs> ตัวนี้จะสูงกว่าผอมกว่าสูงกว่า แล้วก็อุณหภูมิจะมากกว่านะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าองศา ตัวนี้ ขณะที่ตัวนี้น่าจะห้าอ่าแปดสิบห้าองศานะครับ ตัวนี้แปดสิบห้าองศา ใช้เองทำเองซ่อมเองทำได้นะครับ มันไม่มีแล้วก็ใช้ตัวนี้ อ่าดูใส่ลองดูก่อนถ้าเกิดมันใช้งานได้ดีจริงๆก็ค่อย ค่อยไปซื้อ ค่าที่อุณหภูมิมันมันตรงมาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่มันก็ใส่ได้นะตรงนี้นะฮะ ดูขั้วนะครับ เครื่องหมายบวกจะบอกไว้นะ บอกเครื่องหมายบวกแล้วก็เอาขายาวเนี่ยขายาวจะเป็นบวกขาสั้นเป็นลบ แล้วลบก็จะมีแถบนะก็ใส่เข้าไป อ่ะ ยังไม่ได้วัดเลยเดี๋ยววัดดูก่อนนะ อ่าข้อที่ ต้องทำนะครับก็คือก่อนจะเปลี่ยนอะไรทุกครั้งจะต้องวัดดูก่อนเสมอนะครับซื้อของใหม่มาบางทีบางทีมันเสียก็มีนะครับ หนึ่งพัน ไมโคร เวลาวัดก็สายสีแดงแตะขั้วบวกสายสีดำแตะขั้วลบ ขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม พันไมโครฟารัด เอ่อมันจะมีตัวอื่นเสียด้วยหรือเปล่าอันนี้ ก็ยังบอกไม่ได้นะครับ ส่วนมากที่เจอก็คือ ซี สอง ตัวนี้นะครับ switching อ่ะ คือมันจะเป็นตัวเอาไฟจากหม้อแปลงมา ทำเป็นไฟ ดี ซี เสร็จแล้วก็จ่ายเข้ามาเป็นไฟเลี้ยง ไอ ซี อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวถอดวัดดูเลยก็ได้ครับเผื่อมันเสียนะครับจะได้ไม่ต้องถอดบ่อย ก่อนอื่นก็ขอ บัตรกรีไอ capacitor นะ พินสองหน้านี่มันจะถอดยากนะครับเพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะ ประการแรกก็คือ เอาตะกั่วใหม่เติมเข้าไป เตรียมเครื่องมือในการดูดตะกั่วให้พร้อมเสร็จแล้วก็ให้ความร้อนนานนิดนึงนะครับไม่ต้องไปกดเร่งความร้อนนะครับ แล้วก็ให้ไวนะผมจะใช้วิธีดึงปลายหัวแรงออกก่อนที่จะกดตัวดูดตะกั่วเข้าไปนะครับ อืมอย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่ สี่สิบตัวเล็ก สี่สิบเก้าตัวใหญ่ไม่เป็นไรเรามี หน่วยเทียบเคียงตัวนี้เนี่ยเขาเอามาแต่ปริ้นอันนี้นะครับ นะผมพอผมมาแกะตัวนี้เอ้ามันเป็นวงจรเดียวกันเข้าใจเลยว่าทำไมมันเอามาแต่ปริ้นเพราะว่า แกะยากนะ แกะยากนะ เนี่ยผมต้องเจาะใช้ไขควงใช้ใช้สว่านนะครับเจาะทะลวง นะแล้วค่อยง้างแล้วก็ โอ้โหถอดยากนะถอดยากยอมรับเลยว่าถอดยาก นะตัวเล็กตัวแรกตัวเล็กตัวสองตัวใหญ่นะครับ ตัวแรกตัวเล็กตัวที่สองตัวใหญ่นะ <laughs> จำอย่างเงี้ยเอานะครับ อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่นะ ฝนตกหนักจัง ตัวเล็กนี่หนึ่งไมโครฟารัดนะครับ สีแดงแตะขั้วบวกสีดำแตะขั้วลบ ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็โอเค ตัวใหญ่นี่หนึ่งร้อยไมโครฟารัด สีดำแตะลบสีแดงแตะบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิฟารัดก็คือ หนึ่งร้อยไมโครฟารัดนั่นเองนะครับ โอเค ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาใส่ แต่ว่าตอนประกอบนี่สิ จะมีปัญหาหรือเปล่า น่าจะได้นะ ขนาดโรงงานก็ทำมาเขายังทำได้เลยทำไมเราจะทำไม่ได้ ในเมื่อเราก็กินข้าวนะครับ <laughs> เราก็กินข้าว อ่า เราก็กินข้าว เขาก็กินข้าวคนเหมือนกัน อ่าระวังนะครับมันมีขั้วนะสีพวกนี้ อย่าใส่ผิดขั้วเด็ดขาดนะ งานง่ายๆจะกลายเป็นยากขึ้นเยอะถ้าหากเราทำผิดพลาดนะ คือตัวอุปกรณ์พวกนี้เขาใส่มาเนี่ยมันไม่มีทางผิดขั้ว นะไม่มีทางผิดขั้วได้นะมีทางเดียวคือมนุษย์ทำนะ คือถอดออกมาแล้วเวลาใส่คืนเนี่ยใส่ไม่ถูกใส่กลับกัน มันก็จะมีปัญหาขึ้นมาให้เราปวดหัวบางทีไม่รู้ตัวด้วย ไม่รู้ว่า ทำอะไรไปนะครับ เปลี่ยน capacitor นะเปลี่ยน capacitor มันก็ปกตินะเอามาประกอบเข้า แต่ว่าในขั้นตอนประกอบนี่ดิ <laughs> เอาเป็นว่าผมจะประกอบก่อนนะฮะ เราก็มาลุ้นเอา ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อืมดูซิลิโคนเขาหนีมาดีมากเลยนะครับ เหนียวมากเลยซิลิโคนที่เขาใช้เนี่ยซิลิโคนเนี่ยนะครับ อย่าให้โดนเสื้อผ้านะซักออกยากนะ ครั้นเวลาใส่เราก็ใส่ ไอ้แหลมๆนี้เข้าไปก่อนนะครับดูมันอาจจะใส่ง่ายก็ได้นะ มันจะยัดยัดยากนะฮะแล้วก็ ช่วยดันนะแล้วก็จัด จัดจัดดัดดัดหน่อย กดกด กดกดจัดจัดดัดดัด <laughs> ไม่ง่ายหรอก บอกไปรอเจ้า อ่าถูกคุยไปเหอะโม้ไปเหอะไม่มีทาง ไม่ง่ายหรอก ไม่ง่ายหรอกคุณไม่ง่ายหรอกท่าน จัดตั้งรัฐบาลยัง ยากเลย นะ นับภาษาอะไรกับซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งรัฐบาลแค่ยกมือขึ้นแค่นั้นเองยังทำยากเลย โหยากเหมือนกันนะครับพี่น้อง ยาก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  ยาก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  ต้องใส่ได้สิ เราต้องทำได้สิ <laughs> ถ้าเราทำไม่ได้ก็ให้ลาวทำได้ โอ้โห ดูดิ มันจะทำไงเนี่ย เดี๋ยวขอดูช็อตสุดท้ายแล้วกันนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันต้องใส่ได้ โอ้โห กว่าจะเสร็จแทบกระอักเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องดัดเข้าไปนะ มันมันเบี้ยวนะ เพราะเราง้างไม่ง้างมันก็ไม่ออกนะครับ ดัดเข้าไปนิดนึงนะ ต้องดัดเข้านะครับ ตรงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ดัดนะครับ ลงง้างนะ ไม่ง้างก็ไม่ออกนะครับ คือง้างมันออกนิดนึงนะ เนี่ย อันนี้เราค่อยหาวิธีใส่นะ แต่ว่าผมไม่ใส่หรอกเพราะว่า ผมไม่ได้เอาไปใส่กล่อง เพราะมันจะเป็น สล็อตสำหรับใส่ อันนี้เราเอาไว้ใช้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองเลยนะฮะ ลองเลยแล้วกัน เละหน่อยนะครับ เอ่อ สีแดงนี่บวกเนาะ สีดำนี่ลบ อืม อันนี้ก็เป็น เอ ซี แอล เอ็น นะครับ สายกาวเราไม่ต่อ หรือสายดินเราไม่ได้ต่อนะ เสียบเลย บึ้มไหม บึ้มก็บึ้มนะ อ่ะ ไม่บึ้มนะครับ
进入蓝牙，等待连接。
แม่
蓝牙连接成功。
ดูเสียงเนาะ อ่ะ มาดูว่าโวลต์มันจะตกหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราซ่อมแล้ว อ่ะ จะจับก็เอาหลังมือแตะดูก่อนนะ เผื่อมันมีไฟรั่ว ไฟตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ตามนี้เลยนะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ดูว่าเวลาเราเปิดเสียงเพลงดังๆแล้วมัน มันจะตัดปะ ไฟมันจะตกไหม ของเดิมมันตกนะครับ อ่า มันเชื่อมต่อแล้วมั้งเนี่ย อืม ไม่ตกแล้ว เร่งให้สุดเลย เทสกลองสดดูดิ ซาวกลองสดไว้กันนะครับ ตรึดตรึดตรึดตรึง เออ เสียงดีเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าบันทึกเข้าไปจะดีป่ะ <laughs> ไฟนิ่งเลยนะฮะ เป็นที่ capacitor
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อยู่ในเบรกแบบกลางๆเนาะนะคะ วันนี้ก็มีวงปิดท้ายแบบสนุกมันๆแน่นอนนะคะของค่ำคืนวันนี้นะคะ ช่วงแรกก็ฟังเพลงเพราะๆกับไข่มุกไปสักช่วงหนึ่งนะคะ อยากฟังเพลงไหนก็ลองเขียนใส่กระดาษแล้วก็แนะนำไข่มุกขึ้นมาได้เลยนะคะ เริ่มต้นด้วยเพลงแรกนะคะ เพลงนี้มีความหมายดีๆนะคะ ถ้าใครร้องได้ก็ร้องช่วยกันนะคะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเก
ธรรมดากฎเกณฑ์
ณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบัน ส่วนฉันนั้นเป็นอดีต